สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งนะครับต้องบอกว่าสองศิลปินจากค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับที่สนิทสนมกันน่าดูเลยระหว่างซันวงศธรและก็ฟอร์มชนพิพัฒน์นะครับสุดประทับใจนะครับขึ้นเวทีกับไอดอลสนุกฮาจัดเต็มในคอนเสิร์ตแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กครับถือว่าเป็นความประทับใจหนึ่งในชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับเมื่อศิลปินสองหนุ่มแห่งค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดซันวงศธรและก็ฟอร์มชนพิพัฒน์ได้มีโอกาสร่วมสร้างประวัติศาสตร์ความมันฮาสนุกจัดเต็มนะครับในคอนเสิร์ตแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กที่จัดเต็มความฮากันนะครับโดยเบื้องหลังความมันนี้แลกมาด้วยโอกาสที่สองหนุ่มได้รับและประทับใจสุดๆนะครับโดยทั้งคู่ก็เปิดเผยนะครับว่าผมสองคนประทับใจมากครับคือพี่แจ๊สคือไอดอลความบันเทิงของพวกเราจริงๆก่อนหน้านี้เราก็ประทับใจกับความสามารถของพี่แจ๊สอยู่แล้วในเรื่องของการ entertain พอวันหนึ่งเราได้มีโอกาสมาร่วมคอนเสิร์ตกับพี่แจ๊สมันก็เลยมีความประทับใจที่ไม่ใช่ว่าเราจะได้โอกาสนี้มาได้ง่ายๆก็ต้องขอขอบคุณพี่แจ๊สพี่แจงที่ให้โอกาสพวกเราผมสองคนซันฟอร์มขอบคุณแม่เดือนแม่ดาวที่คอยอยู่เบื้องหลังโอกาสในครั้งนี้ขอบคุณทีมงานนักดนตรีพี่แจ๊สขอบคุณลูกค้าที่น่ารักด้วยผมได้มีโอกาสขึ้นสองเวทีคืองาน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่ชลบุรีกับที่ลานเบียร์ช้างบิ๊กซีนวนครสนุกมากๆครับสิ่งที่ประทับใจสุดนั่นก็คือคำสอนของพี่แจ๊สมีหลายคำพูดที่โดนใจมากพี่แจ๊สบอกว่าอดทนเพื่อความสำเร็จของมึงและเมื่อมีโอกาสแล้วก็เดินต่อเส้นชัยแค่นี้เองไปให้สุดเพราะยังไหวยังมีแรงทุกคนอยากมีโอกาสหมดบางคนมีโอกาสแล้วทำเสียจนพลาดโอกาสนั้นบางคนมีโอกาสทำแล้วไม่เตะตากรรมการก็ต้องรอหาโอกาสไปเรื่อยๆคือผมซึ้งมากประทับใจมากครับที่พี่ๆให้โอกาสผมสองคนและขอบคุณแฟนคลับที่รักของเราที่ตามไปให้กำลังใจทุกๆที่จริงๆขอบคุณมากๆครับถือเป็นอีกก้าวหนึ่งนะครับของสองศิลปินจากค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดอย่างซันวงศธรและก็ฟอร์มชนพิพัฒน์แฟนๆก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจสองหนุ่มนี้กันต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ